ไปเรียนเร็ว
เจ๋งไปเรียน
ไม่ไป
เจ๋งเจ๊
อุตส่าห์มาตามเมื่อวานเราไม่ได้ไป
เพื่อนนะ
ไปเรียน
เจ๋ง
โอ้เสียงน้องตื่นแล้ววะเสียงดังนะ
ไปมาสวัสดี
โอ้ลมดีจังโอ้ต้องให้พ่อวันดี
ครับ
เป็นไงล่ะโอ้ที่นอนมันสบาย
ทำไมไม่อยากไปโรงเรียน
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวเจนจิราโพชัย เป็นครูโรงเรียนบ้านปากตก ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้โพสต์คลิปวิดีโอเรื่องราวสุดประทับใจ ขณะที่ออกไปตามเด็กนักเรียนชายชั้นม หนึ่ง ที่บ้านเพื่อให้กลับมาเรียน ซึ่งเด็กชายเจ๋งได้ขาดเรียนเป็นเวลาถึง สาม สัปดาห์ โดยมีเพื่อนๆในชั้นเรียนได้ร่วมออกมาตามด้วยโดยในคลิปมีบางจังหวะที่ครูเจนและเพื่อนๆ ได้เอามือประสานกันพร้อมขอคำมั่นสัญญาจากเด็กชายเจ๋ง ว่าจะกลับไปโรงเรียนเพื่อเรียนต่อให้จบชั้นม สาม ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกโพสต์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาดูมากกว่า สอง ล้านครั้ง และชื่นชมคุณครูและเพื่อนๆ ที่มาตามเด็กนักเรียนคนดังกล่าวให้กลับไปเรียน และต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่โรงเรียนบ้านปากตก พบคุณครูเจนจิราโพชัย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านปากตก และที่ผ่านมาได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม รางวัลครูสดุดี และรางวัลครูผู้สอนดีเด่น โดยเผยว่าทางโรงเรียนบ้านปากตก ได้รับนโยบายจากสพท.ตามโครงการตามน้องมาเรียน ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ได้เน้นย้ำให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากและในฐานะที่ตนเป็นครูประจำชั้นของน้องเจ๋งหรือเด็กชายกิติศักดิ์ทรัพย์พร้อม จึงได้พยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้น้องเจ๋งยอมกลับมาเรียนให้จบชั้นม สาม โดยในวันดังกล่าวจึงได้ชวนเพื่อนๆในชั้นเรียน ร่วมเดินทางไปพูดคุยกับน้องเจ๋งให้กลับมาเรียน ซึ่งน้องเจ๋งก็สัญญาว่าจะกลับมาเรียนต่อให้จบ ซึ่งสำหรับเหตุผลที่น้องเจ๋งไม่อยากมาเรียน บอกว่าตนหัวช้าเรียนไม่ทันเพื่อน จึงทำให้ไม่อยากมาโรงเรียน บวกกับทางบ้านฐานะค่อนข้างยากจน จึงอยากที่จะทำงานช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทางบ้าน โดยการออกไปทำงานรับจ้างได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ซึ่งในเบื้องต้นทางโรงเรียนและคณะครูได้ปรึกษาหาแนวทางช่วยเหลือ โดยการให้น้องเจ๋งนั่งเรียนกับเพื่อนนักเรียนที่เรียนเก่ง และให้คอยช่วยสอนการบ้านซึ่งเด็กหญิงออนกัญญามนทาจันทร์หรือน้องอัน ก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่เพื่อนจะกลับมาเรียน และเต็มใจที่จะคอยช่วยเหลือเมื่อเพื่อนไม่เข้าใจในวิชาใด ขณะที่ครูเจนจิราก็ได้พาผู้สื่อข่าว เดินทางไปยังบ้านของน้องเจ๋ง พบว่าที่บ้านหลังดังกล่าวค่อนข้างทรุดโทรม เป็นบ้านไม้สองชั้น ฝาบ้านทำด้วยสังกะสีเก่า อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าคน นางแสงดาวสังคตอายุ สี่สิบสาม ปีแม่ของน้องเจ๋ง บอกว่าที่บ้านมีอาชีพรับจ้างทั่วไป สาเหตุที่ลูกชายหยุดเรียน โดยลูกชายบอกว่าหัวไปไม่ไหว เขียนไม่ได้อ่านไม่ออก ไปเรียนไม่ทันเพื่อน จึงเลือกที่จะไม่ไปเรียน ขออยู่บ้านทำงาน โดยทุกวันน้องเจ๋งก็จะออกไปรับจ้างขุดมัน แบกมัน ขับรถไถ ทำงานทุกอย่างที่มีคนจ้าง และได้เงินมาก็จะเอามาให้ตน มีบ้างที่จะขอไปซื้อขนมครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท และตนก็รู้สึกดีใจที่ครูไม่ทอดทิ้งลูกของตน ยังมาตามถึงที่บ้านเพื่อให้กลับไปเรียน
บอกเพื่อนว่าให้มาโรงเรียน เพราะว่าครูเขาจับให้เรามาเป็นคู่บัดดี้กัน ถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้อะไรก็ถามเราได้
นาทีแรกคือเห็นเพื่อนแล้วดีใจเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วคณะอยากจะไปโรงเรียนไหม
ไปครับ อยากไปครับ
สัญญา
ครับ
อ๋อ มีสัญญาแล้วเนาะ
ครับ
แล้วตอนที่เราไม่ไปโรงเรียนอะเราทำอะไรอยู่บ้าน
ไปทำงานครับ
อ๋อ
ไป
รับรับจ้าง
ครับ
ได้วันละเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยครับ
เนี่ยครูทั้งครูทั้งเพื่อนเขาก็รักเขาดี ดูแลเขาดีตลอดนั่นแหละ แต่เขาไม่อยากจะไป พอเราบอกลาครูไม่สบาย พอครึ่งวันแม่ไปทำงานหลอยหลังตามหลังไปทำงานเนี่ย <laughs> ยายบอกโอ้ ยกอะไรเนี่ยลูกบอกว่าไปเรียนให้มันจบจบเพื่อลูกวันเสาร์อาทิตย์ก็คอยไปทำเอาว่าอย่างนี้ เขาก็ไปทำงานกับพวกพี่ป้านะอาเขาทุกคนเนี่ยแถวนี้เขารู้หมดเนี่ย
ทำงานเก่ง
เขาว่าไม่ดื้อหรอก แต่เขาไม่อยากไปโรงเรียนเพราะเขาบอกเขาหัวเนี่ย
อืม
ไม่ดี
อืม